สวัสดีครับคลิปนี้นะครับผมจะมา unbox ตัว Garmin Zumo นะครับ เป็น GPS ที่ใช้สำหรับติดบนมอเตอร์ไซค์ครับ ผมสั่งจาก Motorrad Navigator นะครับใน Facebook มี cable tie มาให้ 4 เส้นนะครับ 1 2 3 4 มีน็อตมาให้ 4 ตัวตาม body ของมัน อันนี้เป็นสายที่เสียบกับที่จุดบุหรี่ แล้วก็นี้ติดกับตัวเครื่องนะ อันนี้เป็นที่ต่อกับแบตเตอรี่ ซึ่งต้องทำหัวตรงนี้โฟกัส มือนะครับ อันนี้จะเป็น SD card นะครับ แล้วก็ล็อก เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะมา pair กับตัว มือถือ ตอนอัปเดตมันขึ้นอัปเดตผิดพลาดด้วยนะเดี๋ยวมาดูแผนที่ที่ติดตั้ง นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูที่แผนที่ เดี๋ยวจะมาติด ตัวนี้ที่แฮนด์นะครับ ประมาณนี้ ขั้วแบตนะครับ บวกกับลบ อันนี้จะใช้กล่องไฟของ เพอร์ไน ก็เดี๋ยวมีตัวต่ออีก เหลืออีก2ตัวตรงนี้ สายลบของ GPS Garmin นะจะมาต่ออยู่กับแบตเตอรี่ นะแล้วของ สายลบสายบวกของกล่อง เขาจะมาต่อตรงนี้ ก็ตรงเนี้ยมันจะเป็น มีลบ2อัน แล้วก็ อันสุดท้ายเนี่ยไฟจะออกตลอดเวลา ก็เหมือนพวก ที่จุดบุหรี่ ไฟจะวิ่งตลอดเวลา แต่อันนี้จะทำงานตามเส้นสีเหลือง เส้นสีเหลืองเนี่ยผม ไอ้นี่กับตัวไฟท้าย ต่อพ่วงกับตัวไฟท้าย ตัวสกอตล็อกมันหายไป นะ ผมก็เลยต่อมัดสายตรงๆเลย แล้วก็ใช้ เทปพันสายไฟ มัดเอา มันก็ได้เหมือนกัน ซึ่งตัว Tiger น่ะมันก็คือเส้นสีเหลืองเหมือนกัน ถ้าดูตามไดอะแกรมนะแล้วพี่ก็เขาก็ confirm มาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเก็บสายไฟก่อน อันนี้ชาร์จอยู่เปิดรถอยู่นะ ปิด ตรงนี้จะไอ้นี่ ตอนนี้คือไม่ได้ชาร์จ นะเราเดี๋ยวถ้าเปิดสวิตช์ปั๊บ นี่นะ ดูที่สวิตช์นะ ปึ๊บ ก็จะติดเลย ก็จะชาร์จ